อืม อร่อยใช้ได้เลยแฮะ อู้หนุ่มนั่นโบกมือให้ฉันด้วย เขาอยากมานั่งด้วยเหรอ ได้สิ น่ารักใช้ได้อ๋อฉันว่าเขาคงอยากคุยก่อน เอ้ยเล่ายาวเชียว ว้าว ท้องแล้วง่วงง่ายจริงๆ ขอพักหัวสักหน่อย ตื่นแล้วค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เอ่อ มีอะไรติดหน้าคุณน่ะ ดีเลย เอาเข้าปากไปเลยงั้น ขอตัวเดี่ยวนะ ปวดฉี่ค่ะ โอ้ นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ผู้หญิงท้องสองคนที่กำลังหิวสุดๆ ดูน่าอร่อยจัง ลูกกำลังอยากกินมะเขือเทศอยู่เลย อืม อร่อยจัง เอ่อ ก็ไม่รู้สินะ ถ้ามันหวานพอแล้วก็นะ ไม่อะไม่ไหวเลย เอาออกไปเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษจริงๆค่ะ เออ เอ่มใครสั่งจานนี้น่ะ <laughs> เขายังชั่วหน่อย เดี๋ยว มานี่สิ ฉันบอกว่า มาโย มัสตาร์ด ผักกาด แตงกวาดอง โอเค สักครู่นะคะ อืม หวังว่าคุณจะชอบนะคะ คุณอยากได้ทั้งหวานทั้งคาวใช่ไหม ได้ตามสั่งเลยค่ะ ฉันจะเทเยอะๆเลย นี่ค่ะ แล้วก็ได้เพิ่มวิปครีมด้วย ฉันว่าคุณอยากได้เยอะๆใช่ไหม ใช่แล้ว อย่างนั้นแหละ ดูไม่เลวเลยนะ ลืมเกล็ดน้ำตาลไม่ได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ขอให้อร่อย เธอเข้าใจฉันจริงๆ ว่าไงครับ มาให้กินซะดีๆ อืม แต่ต้องกินพร้อมกับเนื้อด้วย เหมือนเป็นวันเกิดเลย อืม เยี่ยมมาก โอ้ใช่เลย เนี่ยแหละที่ต้องการ ฉันไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยชอบแกเป็นคนท้องจัง ว่างั้นไหมเบลล่า ที่จริงฉันว่าฉันไม่หิวแล้วล่ะ โห เอ้ย ในนี้รกชะมัดเลย อย่างกับฉันอยากทำความสะอาดอย่างนั้นแหละ มันต้องยากแน่ๆเลย โอ้ยหรือต้องเป็นมุมนี้ โอ้ย เบลล่า ผมกลับมาแล้ว โอ้ฉันทำความสะอาดให้คุณแล้วที่รัก เออ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะ ฉันรู้ว่าคุณเหนื่อยมาทั้งวัน คงเครียดมากสินะ นั่งพักผ่อนกับดื่มกาแฟก่อนนะคะ เฮ้ยเล็บนี่อีก ฉันมีภรรยาที่ดีที่สุดเลย เฮ้ยเราเป็นคู่ที่ perfect จริงๆ เอ้ย หิวชะมัด อุ๊ย ฉันไม่อยากกินอันที่ตกอะ โอ้ย ฉันก้มลงไปเก็บไม่ได้ด้วยซ้ำ โหเอ้ย อ่าที่รัก เป็นไงบ้าง โอ้โห ฉันทำมันฝรั่งตก แล้วก็ถุงเท้าด้วย เออได้ เก็บให้หมดเลยนะคะที่รัก เอ้ย บนพื้นนี่รกจริงๆเลยแฮะ เฮ้ แบบนี้ก็สบายดีนะ ทำต่อไปสิ การท้องนี่ลำบากแฮะ ทั้งพ่อทั้งแม่เลย นี่ พูดถึงตัวเองละสิ แปรงผมวันละหนึ่งร้อยครั้งจะทำให้ผมเงางาม <gasps> ไม่นะ ไม่จริง ดูข้อความนี่สิ โอ้เบ็ตตี้เสียใจด้วยนะ ทำไมเขาถึงอยากเลิกกับฉัน เราเป็นคู่ที่น่ารักจะตาย โอ้ตาย ฉันต้องไปห้องน้ำ โทรมาก็ไม่ได้ ส่งข้อความมาบอกเลิกเนี่ยนะ มันเศร้ามาก แต่ฉันขอเวลาเดี๋ยวนะเบ็ตตี้ ฉันโกรธเขามากเลย ใช่เบ็ตตี้ ปล่อยออกมาให้หมด เรามาเลิกกับฉันวันเสาร์เนี่ยนะ ใครก็ทำกัน เบ็ตตี้ ฉันปวดฉี่ เดี๋ยวมา ทำไมทุกคนทิ้งฉันไปหมดอะ โอ้เบ็ตตี้เศร้าจะแย่แล้ว ไม่นะฉี่อีกแล้วเหรอ พอแล้วเบ็ตตี้ไปห้องน้ำกับฉัน ยืนตรงนี้แล้วพูดไปเรื่อยๆนะ ใช่เบ็ตตี้เธอพูดถูก หมอนั่นมันเลว เออเบ็ตตี้ เอ้ยดีขึ้นเยอะเลย อะไรนะ ดีขึ้นกับผีอะไรอ่ะ เธอพูดงี้ได้ไง หมายถึงเธอต้องเจอคนที่ดีกว่านี้อ่ะ <gasps> ถูกของเธอ โอ้ เชิญก่อนเลย หวังว่าเธอจะไม่เข้านานนะ เติมหน้าหน่อยดีกว่า เธอน่าจะใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมอะ โอ้พระเจ้า นั่นน่ารักจริงๆ ต้องพยายามเบี่ยงเบนความสนใจตัวเองออกจากห้องน้ำ ฉันน่าจะไปเป็นนักร้องนะ ทนไว้ ทนไว้ เธอจะอยู่ในนั้นอีกนานแค่ไหนเนี่ย อืม ฉันชอบเสื้อตัวนี้ yes ออกมาแล้ว คอยยังชั่ว ฉันอยากเข้าห้องน้ำมากจริงๆ แต่คุณเข้าไปก่อนเลย วันนี้อากาศดีจริงๆ โอ้ไม่ ฉันต้องเข้าห้องน้ำ ขอโทษนะ ฉันขอเข้าก่อนนะ ไม่ เราต้องเข้าห้องน้ำนะ ดีขึ้นเยอะเลย โอ้ไม่ น่าอายจริงๆ เอออีกแค่ไม่กี่ก้าว ทำให้มันเสร็จไปดีกว่า เฮ้ยได้เวลาเรียกเหงื่อกันหน่อย แต่ใครต้องไปยิมกันล่ะ เอาล่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มยกกันเลย ค่อยๆเอาละนะ เข้าและออกโอ้ยทำความสะอาดนี่เหนื่อยจริงๆโอ้ย เอาล่ะได้เวลาเอื้อมแตะ เออเออ เออ นับหนึ่ง เออพื้นนี่สกปรกจัง เอ้ยไม่ได้เปลี่ยนเจ้านี่มาสักพักแล้ว สกปรกไหมเนี่ยโอ้โห สุดๆอีเอาละนะ ต้องออกกำลังปลายแขนด้วย เฮ้ยดีนะที่เอาน้ำมาเผื่อด้วย โอ้ยเหนื่อยจัง เฮ้ยค่อยยังชั่วที่ยังใส่ได้อยู่เพิ่งซื้อเมื่ออาทิตย์ก่อนเอง อืมฉันว่านี่ยังสวยไม่พอ เฮ้อเป็นไงล่ะนี่เหมาะกับสไตล์ของฉันมากกว่า เออฮะเอิมอืม เอ้ย ตอนนี้ฉันควรต้องใส่อะไรวิบวับสิ ไม่เอาวันนี้แล้ว นี่ก็ด้วย เอ้ยทั้งหมดเลย เออเบ็ตตี้ฮอร์โมนเล่นเธออีกแล้วเหรอ ไม่เดี๋ยวงั้นเราไปช้อปปิ้งกันนะ ได้อีกคะแนนเราก็จะชนะแล้วเออใส่กางเกงไม่ได้อ่ะ นี่มันไม่ใช่สำหรับคนท้องเลย เออฉันอยากไปช้อปปิ้งจัง เออเธอมองอะไรอ่ะ <laughs> คำตอบก็อยู่ตรงหน้านี่ไง ไงล่ะเสื้อผ้าเก่าของสามีคือสมบัติชิ้นใหม่ของผู้หญิง <laughs> รายการนี้สนุกนะ เออจริงด้วย หวังว่าเธอจะคืนชุดให้ฉันนะ อยากรู้จังว่าเมื่อไหร่เบ็ตตี้จะมานะ โอเคเธอมาแล้ว โอ้เบ็ตตี้ อย่าเพิ่งลืมตาล่ะ อีกแค่ไม่กี่ก้าว อย่าเพิ่งเปิดนะพร้อมหรือยัง เซอร์ไพรส์ งานรับขวัญลูกของเรา โอ้ขอบคุณมากที่รัก ดูกันว่าลูกเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มาเจาะเจ้านี่กันเลย หนึ่ง สองและสาม เย้ เรากำลังจะมีลูกชาย เธอเชื่อไหมล่ะ จะเป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง ฮะ อืม ยังไม่มีอะไรเลย เอาล่ะ ตอนนี้ต้องตั้งใจ มาหมุนกันอีกรอบ ฉันจะได้ลูกชายหรือลูกสาว อ่าไม่ได้ผลเลย อืม ไม้กายสิทธิ์นี่น่าจะใช้ได้อ่าฮะ เออเป็นอะไรเนี่ย อืมควบคุมพลังในไพ่ ได้แล้ว เอ่อ ไม่รู้สิ และ อ๋อ นี่มันไม่ได้ผลเลย โอ้ ผู้ชาย ผู้หญิง ผู้ชาย ผู้หญิง โอ้ย ผู้ชาย ผู้หญิง อ๋อ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้ย ผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วไงอ่ะ